7 หมู่บ้านเล็กๆในอ้อมกอดของขุนเขา รวมกันเป็นตำบลแม่ทา หนึ่งในชุมชนต้นแบบวิถีพอเพียง เป็นชุมชนพัฒนาเพื่อการพึ่งตัวเอง ลดการพึ่งพาจากภายนอก หนึ่งในตัวอย่างของการเป็นต้นแบบนี้ก็คือ การสร้างสรรค์พลังงานชุมชน ในแต่ละปี ชาวบ้านต้องเสียค่าใช้จ่ายทางด้านพลังงาน ทั้งไฟฟ้า น้ำมัน และก๊าซหุงต้ม ปีละไม่ต่ำกว่า 36 ล้านบาท
คือเราคิดมาก่อนว่ารู้ว่ามันเป็นปัญหา แต่เราไม่รู้จะทำยังไง เรามีหลักวิชาการมีปตท.มีมหาลัยมาช่วยเนี่ยมันเริ่มเก็บข้อมูลเสร็จเราก็รู้ว่าเอ้ยศักยภาพของเราคืออะไรเฮ้ยชีวภาพกับพลังงานแสงอาทิตย์นะก็เลยกลายเป็นที่มาว่าตั้งหลักแล้วก็หนุนเสริมจากบริษัทปตท.หนุนเสริมจากภาควิชาการว่าเฮ้ยลองทดลองทำครับพอมันทดลองทำปั๊บมันกลายว่ามันใช้ได้จริงๆดีว่ะนอกจากการจัดการทรัพยากรดินน้ำป่าแล้วพลังงานนี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราควรทำ
รูปแบบของพลังงานชุมชนประกอบไปด้วย พลังงานแสงอาทิตย์จากแผงโซลาร์เซลล์ ซึ่งติดอยู่ตามหลังคาอาคารบ้านเรือนต่างๆ 18 จุด นอกจากนี้ยังมีแผงโซลาร์เซลล์ลอยน้ำเพื่อสูบน้ำทำประปาชุมชน
ที่แม่ทาเนี่ยเราเห็นศักยภาพของชุมชน เราก็เลยนำองค์ความรู้ที่ปตท.เนี่ยมีอยู่นะครับเข้าไปส่งเสริมชุมชนสามารถที่จะเรียนรู้ซึ่งกันและกันได้เนี่ยแล้วเขานำไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับพื้นที่เขาชุมชนเขาอันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของที่นี่เลยเขาได้ใช้พลังงานชุมชนได้อย่างเต็มศักยภาพของเขา
ที่เห็นอยู่นี้คือฟาร์มเลี้ยงโคนม โคเนื้อ และหมู ในตำบลแม่ทา มีทั้งหมดกว่า 128 ฟาร์ม ผลพลอยได้จากฟาร์มก็คือ การผลิตก๊าซชีวภาพ ประมาณวันละ 2,100 ลูกบาศก์เมตร หรือเทียบเท่าก๊าซหุงต้ม 966 กิโลกรัม
แม่ทาเองมีฟาร์มวัวนมเยอะมากเกือบ100 กว่าฟาร์มครับ และจะมีเรื่องของสิ่งแวดล้อมครับเรื่องของกลิ่น เราอยากแก้ปัญหาไปในตัวด้วยเรื่องของกลิ่นของขี้หมูขี้วัวนะครับ ก็เลยไปสนับสนุนให้กับฟาร์มวัวนมทุกๆฟาร์มนะครับที่จะเข้าร่วมโครงการเนี่ยไปทำเรื่องของแก๊สชีวภาพนะครับ บางที่เนี่ยมันอยู่ที่สูงครับและกับไฟฟ้าเข้าไม่ถึงด้วย มีลำน้ำไหลผ่าน แต่พื้นที่อยู่ข้างบน สูงกว่าลำน้ำเลยมีการไปขอสนับสนุนจากปตท.เรื่องของการทำวิจัยเรื่องของโซลาร์เซลล์ลอยน้ำช่วงที่เราติดตั้งได้ประมาณ2 เดือนเราทดสอบดูเดือนหนึ่งต่อ2 เดือน ปรากฏว่า พื้นที่อย่างของผมนะครับประปาหมู่บ้านเนี่ย จากสูบน้ำเดือนหนึ่ง 18,000 กว่าบาท ลดเหลือ 12,000 ครับประหยัดไป 6,000
โรงเรียนได้รับการติดตั้งพลังงานโซลาร์เซลล์นะครับเราได้มาอยู่ 10 กิโลวัตต์ก็ทำให้ โรงเรียนได้มีพลังงานทางเลือกอีกทางหนึ่งนะครับที่เป็นพลังงานสะอาดนะครับใช้ในการให้แสงสว่าง ในเวลากลางวันนะครับใช้เรื่องของการจัดการเรียนรู้ ด้านวิชาคอมพิวเตอร์นะครับตลอดจนการสืบค้นเรื่องของอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้นะไฟที่ใช้ที่โรงอาหารก็เป็นไฟของโซลาร์เซลล์ เพราะฉะนั้นครึ่งหนึ่งของโรงเรียนจะใช้ไฟของโซลาร์เซลล์ นะครับก็ทำให้โรงเรียนประหยัดค่าใช้จ่าย
การประหยัดค่าใช้จ่ายทางด้านพลังงาน ในอีกทางหนึ่งก็เป็นการเพิ่มทุนให้กับชุมชน เพราะสามารถนำเม็ดเงินที่ไม่ต้องจ่ายค่าพลังงานเหล่านี้ไปทำโครงการพัฒนาอย่างอื่นต่อไปได้ นี่คือชุมชนต้นแบบวิถีพอเพียง ท่ามกลางแมกไม้ สายหมอก แสงแดด และต้นน้ำ จากความร่วมมือร่วมใจของชาวตำบลแม่ทา อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่